สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการใช้ใบที่ชื่อว่า Safety Checklist of Invasive Procedure Outside Operating Department ค่ะ โดยเอกสารนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยคลอดทางช่องคลอด ได้แก่คลอดปกติ หรือการช่วยคลอดโดยใช้คีมหรือเครื่องดูดสุญญากาศค่ะ ค่ะ โดยเอกสารใบนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 part นะคะ part แรกชื่อว่า Pre-operative Procedure Checklist นะคะ part 2 Time Out part 3 Sign Out ค่ะ
ขออนุญาตทำ pre-operative procedure checklist ค่ะ คนไข้ชื่อนามสกุลอะไรคะ
ณัชภากร อ้นเพ็งค่ะ
วันเดือนปีเกิดค่ะ
20 กันยา 2535 ค่ะ
งดน้ำงดอาหารล่าสุดกี่โมงคะ
3 ทุ่มค่ะ
มีแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขออนุญาตทำ time out นะคะ คนไข้ชื่อคุณณชภากรอ้นเพ็งค่ะ วันเดือนปีเกิด 20 กันยา 2535 ค่ะ วันนี้มาทำหัตถการอะไรคะ
คลอดปกติค่ะ
แพทย์ผู้ทำคลอดค่ะ
กาญจนาภรณ์ค่ะ
ขออนุญาตทำ sign out นะคะ คนไข้ชื่อคุณณชภากรอ้นเพ็งค่ะ วันนี้มาทำหัตถการคลอดปกตินะคะ คลอดเวลา 12:15 นาทีค่ะ เพศหญิง แอปกา 90 10 ค่ะ น้ำหนัก 3,030 ค่ะ blood loss 300 ml ค่ะ swab และเครื่องมือครบค่ะ